สวัสดีครับ <coughs> เอ่อผมจ๊อบนะครับ วันนี้มาพาชมทัวร์ตลาดนัดอ่าคล้ายๆคลองถมนะครับ เปิดเฉพาะวันจันทร์นะครับ ที่บ้านแก่นอำเภอเชียงของนะครับ เชิญชมกันได้นะครับ มีของราคาถูกมาขายเยอะแยะเลย น่าซื้อทั้งนั้นเลยนะครับ เสื้อทีมบอลตัวละร้อยกว่าบาทนั่นเอง อืม ตอนนี้คุณนายกำลังช้อปปิ้งอยู่นะครับ
ตัวใหญ่ตึก สี่ L เออมดมดกับมูล่ามีสาม L สี่ L ตัวใหญ่นะตัวน้อยก็สอง L เบอร์ L ได้
เสื้อสวยๆงั้นเลย มีเสื้อทีมเชียงรายนะครับ สวยๆ <laughs> นี่ทีมบอลทีมดังก็มีครับตัวละร้อยกว่าบาทนะครับ
อาจจะโชคดีได้เจอพัดลม